ห้าสี่สามสองหนึ่งสวัสดีครับแนะนำตัวหน่อยครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมมุตนันท์อ่ำศรีเวียงครับอ่าตำแหน่งผู้ฝึกสอนนะครับ จากมหาลัยนอร์ทเชียงใหม่ครับ
ครับปีนี้เป็นปีที่สองแล้วครับทางน้องเชียงใหม่ปีที่แล้วเป็นรองแชมป์ปีนี้ เป็นยังไงบ้างครับกับความคาดหวังในปีนี้ครับผมที่ได้ตั้งเป้าไว้
ก็ ปีนี้ก็คาดหวังให้เข้ารอบลึกที่สุดครับ ถ้าเป็นไปได้ก็ขอ อ่าตำแหน่งชิงชนะเลิศเลยครับ
ชนะเลิศนะครับ ก็คิดว่าปีนี้อยู่ในสายนี้น่าจะ เป็นยังไงบ้างครับ สู้กับทีมไหนได้สนุกบ้างครับ
ก็ประมาทไม่ได้ทุกทีมครับเพราะถือว่า ทุกทีมก็น่ากลัวเหมือนกัน เพราะว่า เราก็ จะพยายามเจอกับทุกทีมให้ดีที่สุดครับ จะไม่ประมาททุกทีมโดยเด็ดขาดครับ
ปีนี้มีทีเด็ดไหมครับของน้องเชียงใหม่ปีนี้ใช้ทีเด็ดอะไรพอจะบอกเพื่อนๆในเว็บบ้างนะครับ
อ่าทีเด็ดของทีมนะครับ ก็จะเป็น ทีมเวิร์คของทีมมากกว่าครับ ที่จะเข้าเล่นครับ ถ้าเกิดช่วยทุกคนช่วยเหลือช่วยกันเล่น ก็จะสามารถมีชัยชนะได้ ทุกนัดครับ
ครับแล้วก็จะฝากอะไรถึงทุก น้องๆนักศึกษาทุกมหาวิทยาลัยครับเกี่ยวกับกิจกรรมนี้ครับผม
ก็อยากให้น้องๆนักศึกษาทุกคนนะครับ มาร่วมชมและช่วงร่วมเชียร์นะครับ ทีมของตัวเองนะครับ เพื่อที่ได้เป็นแรงเชียร์ในการผลักดันแรงขับเคลื่อนให้กับทีมของตัวเองเข้าสู่ อ่ารอบลึกต่อไปครับ
ขอบคุณครับผม
ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ